สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแข่งผู้กล้าผดุงความดีฮีโร่ทันใจ อ้าว ด็อกเตอร์ทำไมวันนี้แต่งตัวอย่างนี้นะครับ
ฮีโร่ก็ต้องแต่งตัวให้เข้ายุคสมัยหน่อย
โอ้โห
เฮ้ยฮีโร่โจเอรู้ไหม
แล้วด็อกเตอร์เป็นอะไรคะด็อกเตอร์เดินไปเดินมาจนโจเอเวียนหัวหมดแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ผมก็เวียนหัวเหมือนกันด็อกเตอร์เป็นไรครับ
กว่าเราอ่ะจะได้มาในฐานทัพเนี่ยขาแทบหัก
ด็อกเตอร์โดนประตูทับขาเหรอครับ
ฮีโร่เราดูโง่นั้นใช่เหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นเราอะดิรอรถเมล์นานมากกว่าจะมาแต่ละคันนะ รอแล้วอะรออีก
โอ้โหด็อกเตอร์ยังอีกนานนะครับหลังผมจะหัก รอรถเมล์นานมันก็อาจจะมีปัจจัยมาหลากหลายสาเหตุนะด็อกเตอร์นะ อาจจะเป็น รถเสีย รถพังเพลาขาดช่วงล่างเจ๊งสนิมกินล้อบุบล้อเบี้ยวแม็กขาด
เดี๋ยวก่อนค่ะฮีโร่
ครับ
ถ้ามันจะเยอะขนาดนั้นด็อกเตอร์คงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ
โอ้โจเองครับผมก็สันนิษฐานไปเรื่อยนั่นแหละ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันฮีโร่
มันต้องมี ยังไงครับ
ด็อกเตอร์ว่านะ เรามาเริ่มภารกิจแรกกันเถอะ
ภารกิจแรก อะไรครับด็อกเตอร์ว่ามาเลย
เราอ่ะจะส่งเจ้าไปยังป้ายรถเมล์ เพื่อไปดูประชาชนเหล่านั้นสิว่าเขาอ่ะเกิดอาการเดียวกับเราเปล่าถ้าเขาเกิดนะ เจ้าต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือเขา
ได้นะครับด็อกเตอร์ เพื่อความสงบสุขของประชาชนฮีโร่ทันใจของผมพร้อมทำครับด็อกเตอร์
ดีมาก
ถ้างั้นฝากด็อกเตอร์กับโจเอเนี่ยช่วย warp ผมไปตรงที่มีปัญหาด้วยนะครับด็อกเตอร์ครับ
โอเคฮีโร่
ฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค ลูกน้อง ไปปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนกัน ตามมา
โจเอ
ค่ะด็อกเตอร์
งั้นรีบ warp ฮีโร่ไปเลยที่ละติจูด212 224 236 248 250
เดี๋ยวค่ะด็อกเตอร์แน่ใจเหรอคะด็อกเตอร์
ตามนั้นเลยโจเอ
โอเคค่ะโจเอพร้อมจะส่งฮีโร่ไปปฏิบัติภารกิจเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ
ดีมาก
และส่วนท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะก็สามารถส่ง SMS มาทางรายการของเราได้โดยพิมพ์ข้อความแล้วส่งมาที่ 121312121 เย่ แล้วเราไปดูฮีโร่ปฏิบัติภารกิจกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นั่งคอยรถเมล์ไม่รู้เมื่อไรจะมา ก็เซ็งนักหนาเสียดายเวลาหายใจ หลายคันผ่านมา ไม่ใช่คันที่จะไป โอ้ยเมื่อยหัวใจอิจฉาใครๆเขาได้ไปก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมและด็อกเตอร์ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับเราจะไปสอบถามประชาชนว่าเขารอรถเมล์สายอะไรแล้วรอนานเหมือนที่ด็อกเตอร์รอหรือเปล่าตามมาเลยดีกว่าครับ คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปกติแล้วคุณป้ารอรถเมล์เป็นประจำไหมครับ
ก็ประจำค่ะ
เป็นประจำเลยแล้วเคยรอรถเมล์นานๆไหมครับ
เคยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกหงุดหงิดอ่ะ
เครียดนะหงุดหงิดเครียด
ใช่ใช่
แล้ว เวลาคุณป้าหงุดหงิดและเครียดเนี่ยคุณป้าจะแก้ปัญหายังไงครับ
ก็นึกถึงเบอร์ที่ติดที่รถประจำทางไงว่าเอ๊ะจะร้องเรียนกับใครดี
จะร้องเรียนกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
โหสมมุตินะครับสมมุติว่ามีรถเมล์คันหนึ่งนะครับมารับคุณป้าคนเดียวเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปส่งคุณป้ายันที่เลยตีเลนขวาไม่รับใครเลยครับ
ค่ะ
คุณป้าว่าเจ๋งไหมครับ
เจ๋ง
เจ๋งเนี่ยฮะ
เจ๋ง
รถเมล์คันนั้นอาจจะมารับคุณป้าก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ฮีโร่ทันใจจำชื่อผมไว้นะครับ
ฮีโร่ทันใจ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่ รอนานจริงด้วยหุยจ้าสวัสดีครับคุณน้องครับ พี่ฮีโร่ทันใจมาแล้ว มีคำถามจะถามสักหน่อย ปกติน้องรอรถเมล์ทุกวันไหมครับ
ครับผม
ขึ้นรถเมล์เป็นประจำเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลารถเมล์มาช้าๆน้องรู้สึกยังไงครับ
เบื่อครับ
เครียดไหมเซ็ง ถ้าสมมุติว่ามีรถเมล์คันหนึ่งนะครับมารับน้องคนเดียวเลย
ครับผม
ตีเลนขวาวิ่งตรงส่งถึงบ้านน้องคิดว่าเจ๋งไหม
เจ๋ง
โคตรเจ๋งเลยนะ
ใช่พี่
เดี๋ยวรถเมล์คันนั้นอาจจะมารับน้องก็ได้
พูดเป็นเล่นไป
พูดเป็นเล่นไปนะครับฮีโร่ทันใจคนนี้ลาไปก่อนนะน้องขอบคุณมากครับ
โจเอ
คะด็อกเตอร์
ติดต่อฮีโร่ให้เราทีสิ
ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เลย
โอเคค่ะ
ดีมากโจเอ เป็นยังไงบ้างฮีโร่
ประชาชนส่วนใหญ่เป็นเหมือนด็อกเตอร์เลยครับ รอรถเมล์นานไม่รู้ทำไม ดูหงุดหงิดด้วย เอาไงดีครับด็อกเตอร์
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าเราจะส่งเครื่องสแกนไป แล้วมันจะบอกค่าพลังความหงุดหงิดคนที่รอรถเมล์นานที่สุดแล้วเราอ่ะรีบไปช่วยเขาเลยนะ
โอเคครับโอเค ถ้างั้น ตอนนี้ผมเจอเป้าหมายแล้ว
โจเอ
ค่ะด็อกเตอร์
รีบไปหาเครื่องสแกนให้เราทีสิดีมากโจเอ เครื่องสแกนนี้จะช่วยทำให้ฮีโร่ ประสบความสำเร็จในภารกิจ เตรียมพร้อมนะ
ค่ะ
โอ้
ไปพี่
โห ด็อกเตอร์แม่นจังเลย
สุดยอดเลยด็อกเตอร์
เราได้แล้ว
อะไร
เข็มทิศหาความเครียด
เฮ้ยลูกพี่ไหนมันดีไงเจ๋งไหมเนี่ย
ดูโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยลูกพี่
คนเครียดเต็มเลยเว้ย
เฮ้ยลูกพี่ใช่เหรอ
เหมือนจะเจอแล้วเหมือนจะเจอแล้ว
ไหนคนไหนพี่ ไหนนะพี่
เราจะทำภารกิจได้หรือไม่ติดตามดูช่วงหน้า เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมฮีโร่ทันใจ เรดาร์บอกว่าคุณกำลังเครียดอยู่มีความเครียดอะไรครับเนี่ย
ทำงานสายครับเนี่ย
ไปทำงานสาย
ครับ
รอรถเมล์มานานยังครับ
นานแล้วครับ
ผม จะเอารถเมล์มารับคุณโดยเฉพาะ
ใช่แล้วครับ
จัดการนะครับฮีโร่ทันใจจำชื่อผมไว้
รอแป๊บเดียวครับ
พนมจะไปไหนดูรีบๆซุปเปอร์ฮีโร่มาช่วยนะครับ
ทำงาน
ไปทำงานครับมาเลย บริการเย็นที่ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไปเลยลูกแม่ บอกแล้วว่าซุปเปอร์ฮีโร่มีจริงนะดู สวัสดีครับคุณผู้ชาย รู้สึกยังไงครับวันนี้มีฮีโร่มาช่วยเนี่ย
ก็รู้สึกดีครับทำให้ผมไปทำงานได้เร็วครับ
แน่นอนเราเจอผมใครๆก็รู้สึกดี นี่เคยมีประสบการณ์รอรถเมล์นานๆไหมครับ
ก็บ่อยครับบ่อยมาก
บ่อยมากไปทำงานทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างเวลารอนานๆเครียดนะ
ก็เบื่อครับ ผมตื่นสายแค่นาทีเดียวก็พลาดแล้วก็ไปทำงานสายแล้ว
โอ้โหชีวิตคนนี้เร่งรีบมากเลยครับ
แน่นอนครับ
มีเวลาดูแลตัวเองไหมเนี่ย
ก็มีบ้างครับ
แทบไม่มีเลยฮะ
มีนิดหน่อย
ถ้าเกิดจะพูดเกี่ยวกับ ปัญหารถเมล์ติดนี่ครับกับคนที่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องนี้จะพูดยังไงฮะจะแสดงความคิดเห็นยังไงดี
ก็แบบอยากให้เขาเพิ่มรอบวิ่งให้มันเยอะขึ้นกว่านี้ครับจะได้แบบมีรถเมล์ตลอดแบบขับรอบเยอะขึ้นจะได้เร็วขึ้น
ให้มันถี่ขึ้นใช่ไหมจะได้มีคนคอยขึ้นได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมโอ้โห
ครับผม
แล้วนี่ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไปทำงานครับ
ไปทำงานที่ไหนครับที่ไหน
แถว
มีนบุรี
ครับผมมีนบุรี
ไปกับผมเลยเดี๋ยวไปส่งยันที่เลยครับวันนี้ไม่ต้องกลัว
สุดยอดเลยลูกพี่
จับมือ
ครับครับ
จับมือด้วย
โซเฟอร์ไปมีนบุรีโอ้ เยี่ยมีนบุรี เชิญเลยครับตลาดมีนบุรีครับพี่
เชิญเลยครับ
ทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับซุปเปอร์ฮีโร่ยินดีรับใช้เจอกันใหม่นะครับ
ผมครับผมครับ
เจอกันใหม่นะครับ
ครับ
ด็อกเตอร์คะ ด็อกเตอร์เป็นอะไรคะเนี่ย
โจเอแล้วว่าฮีโร่น่าจะเสร็จแล้วนะ งั้นโจเอรีบวาร์ปฮีโร่กลับมาเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวโจเอจะวาร์ปฮีโร่กลับเข้ามาเดี๋ยวนี้
ด็อกเตอร์
ฮีโร่
ดูรอบไปเร็ว ลูกน้องผลงานดีเยี่ยมมากไปพักก่อนเลย
ขอบคุณครับ
เจอกัน
เป็นยังไงบ้างฮีโร่
เรียบร้อยครับด็อกเตอร์โจเอ แต่ว่านะครับด็อกเตอร์ ผมก็ยังสงสัยอยู่ดีครับถึงแม้ผมจะออกไปช่วยเหลือประชาชน แต่ทำไมด็อกเตอร์รถเมล์ถึงมาช้า หรือบางทีไม่มาเลยนะครับด็อกเตอร์
เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะเราอ่ะเพิ่งนั่งรถเมล์วันแรกปกติอ่ะเราอ่ะก็นั่งแต่ยานอวกาศกับเรือดำน้ำมาที่ฐานทัพตลอด
นั่นสิคะ โจเอก็สงสัยเหมือนกันนะ
ใช่ผมเองก็อยากรู้ว่าด็อกเตอร์ ทำยังไงดีด็อกเตอร์
งั้นเอางี้ เดี๋ยวเราอ่ะจะติดต่อผู้เชี่ยวชาญมาที่ฐานทัพของเรา
มีนะครับด็อกเตอร์
มี
โหเยี่ยมเลยครับด็อกเตอร์ใครครับใครครับ
ยังบอกไม่ได้นะ เป็นความลับ
ติดต่อกลับมาเลยด็อกเตอร์ผมอยากรู้คำตอบเต็มคนนั้น
โจเอ
ค่ะ
งั้นรีบติดต่อผู้เชี่ยวชาญให้เราเลย
โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลครับ ผมดรเคซี่นะครับ จำผมได้ไหมครับที่เราเคยทำ โครงการนาซาด้วยกัน อ๋อจำได้ครับโอ้ คือว่าผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ครับ อยากให้ช่วยมาที่ฐานทัพ ขอบคุณมากครับ อ๋อโอเคครับครับครับ
ได้ไหมครับ
โอเคแล้วฮีโร่ เดี๋ยวเขาจะมาที่นี่เลย
งั้นด็อกเตอร์ก็วาร์ปเข้ามาเลยสิครับ
โจเอ รีบวาร์ปผู้เชี่ยวชาญมาฐานทัพของเราเลย
ค่ะ
ใช่
ว่าทำไมรถมันถึงติดติดติดเหลือเกิน
ใช่มากฮีโร่
สวัสดีค่ะดรสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ นี่แหละครับผู้เชี่ยวชาญที่ดรพูดถึง
นี่แหละครับศาสตราจารย์ดร Siriporn Buchathian ครับ
วันนี้จะมาชี้แจงข้อสงสัยให้พวกเราได้ทราบใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ทราบว่าดรมาถึงที่นี่มีปัญหาอะไรคะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าครับผมอ่ะ ได้นั่งรถเมล์มาฐานทัพ ซึ่งปกติแล้วอ่ะผมอ่ะนั่งยานมาแต่มันเกิดเสีย ผมมารอรถเมล์นานมากนะครับกว่าจะมาแต่ละคันนะรอนานมาก เลยให้ส่งฮีโร่ออกไปดูซิว่าประชาชนเหล่านั้นอ่ะเขาเกิดปัญหาแบบเดียวกับผมหรือเปล่า ซึ่งฮีโร่ ก็ได้ออกไปดูแล้วเขาอ่ะได้เกิดปัญหาเดียวกับผม เหมือนเปี๊ยบเลย เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ถ้าเกิดปัญหาที่รถเมล์มาช้านะคะอาจจะเกิดด้วยหลายปัจจัยค่ะอย่างเช่นรถติด อุบัติเหตุหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาค่ะอย่างเช่น3 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะคะเป็นช่วงเวลาที่ เลิกเรียนเลิกทำงานคือทุกคนต่างเดินทางกลับบ้านนะคะ
โอ้
ใช่
อย่างนี้ช่วงเช้าคนไปทำงานฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ช่วงกลางวันคนไปกินข้าว พอเริ่มบ่ายก็เริ่มกลับ
ค่ะ
ทำงาน
ทำงานเลิกทำงานเสร็จแล้ว
ค่ะ
โอ้ช่วงนี้รถติดมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็เลยอ๋อมีหน้าเหรอบางทีรถก็ไม่ได้เสียถูกไหมครับ อุบัติเหตุก็ไม่ได้เกิดแต่รถติดมันไม่มีสาเหตุเลยเพราะว่า
ใช่
ใช่
คนมันออกมาใช้ถนนกันมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้จะมีวิธีแก้ยังไงไหมครับ
ที่แก้ไขของกรมทางขนส่งทางบกของเรานะคะ
ครับ
ก็จะใช้การจัดตารางรถค่ะเพื่อแก้ไขปัญหานี้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็มีอีกทางหนึ่งค่ะคือการโทรไปที่เบอร์1148ค่ะ
1148นะครับ
48
ใช่ค่ะ
เป็นเบอร์ของ
อืม
ที่นี่เลยเพื่อที่จะโทรไปสอบถามเรื่องอะไรครับ
ถามเส้นทางหรือว่าถามว่ารถเมล์ป้ายนี้ สายนี้ถึงไหนแล้ว
อ๋อเข้าไปเช็ค
ใช่ค่ะ
เช็ค
ได้เลย
เข้าไปเช็ค
ได้
ว่า
ได้
เช็คได้
ถึงไหนแล้วรถเมล์ที่เราจะขึ้น
ใช่
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
วันนี้มีปัญหาจราจรอะไรไหม
ใช่ค่ะสามารถสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ
อืม
ก็ยืนเครียดกันที่ป้ายรถเมล์กันตั้งนานดรนะ
เห็น ใช่ฮีโร่ใช่
เรียกว่าเบอร์เดียวนี่รู้ถึงสาเหตุปัญหาเลยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้ ก็ วันนี้พวกเราได้ความรู้ในการที่จะ แก้ไขปัญหารถติดจราจรติดต้องขอขอบคุณ ศาสตราจารย์
ขอบคุณมากครับ
Siriporn Buchathian จริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมคงได้รับความรู้เกี่ยวกับรถประจำทางไปแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับติดตามภารกิจช่วยเหลือสังคมสุดฮาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ สัปดาห์นี้พวกเราฮีโร่ทันใจคงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ